สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนามปากกาตุ๊กตาหมีน่ารักที่จะพาคุณไปผจญภัยในโลกแห่งจินตนาการ และในตอนนี้ขอเชิญรับฟัง หวานล้ำข้ามมิติ บทที่ 111 พี่เชื่อว่าในสักวันนนทรีจะทำได้นิยายแฟนตาซีเรื่องเยี่ยม ก่อนเริ่มฟังถ้าคุณชอบนิยายแนวนี้และไม่อยากพลาดทุกการเดินทางฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องนี้ไว้ได้เลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ๊กตาหมีน่ารักที่พร้อมเสิร์ฟความสนุกให้คุณถึงที่ค่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะณบ้านไม้สามพี่น้อง ยามโพล้เพล้ตะวันลับขอบฟ้าสามพี่น้องเดินออกมาที่ลานข้างบ้านที่มีต้นไม้นานาพันลมพัดพากลิ่นหอมหวานของดอกไม้ป่าลอยมาตามสายลม ในเวลานี้เหล่าบอดี้การ์ดและนักสำรวจของสำนักพืชศาสตร์กำลังนั่งทานอาหารเย็นอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้มากนัก พวกเขายังมองเห็นสามพี่น้องที่กำลังนั่งตรงกลางบริเวณที่มีต้นไม้ขึ้นหนาแน่น ส่วนเด็กตัวป้อมอย่างกุมภาที่มักจะตัวติดกับสามพี่น้องวันนี้จองนั่งในครัวยาวเลยไม่ออกมาร่วมวงกับสามพี่น้องเพราะว่าพี่ปีพี่สาวคนสวยได้ทำทั้งอาหารอย่างฟักทองผัดไข่แกงกะทิฟักทองและขนมฟักทองหวานอร่อยในเนื้อขนมมีเนื้อมะพร้าวให้เคี้ยวกรุบกรับอร่อยอย่าบอกใครเขาเลยไม่ยอมออกไปไหนทำให้พี่น้องสามคนมีเวลาอยู่ด้วยกัน ลานด้านข้างบริเวณที่มีต้นไม้หนาแน่นที่สุด เหล่าต้นไม้ใหญ่เห็นสามพี่น้องใบไม้ต่างสั่นไหวกิ่งไม้โยกไปมาราวกับตอบรับการมาถึงของสามพี่น้อง ก่อนจะมีเสียงแผ่วเบาที่ไม่ทราบที่มาแต่สำหรับกาสลองเสียงนี้เหมือนเจตจำนงของป่าที่เคยเข้าฝันเธอเลย อันตรายมีคนจับจ้องมาพื้นที่ป่าแห่งนี้ระวังตัว แน่นอนว่าเสียงรอบนี้ได้ยินกันทั้งสามพี่น้องจำปีและนนทรีที่ตามพี่สาวมาตรงนี้ถึงกับเบิกตากว้างด้วยความตกใจเสียงพวกนี้คือเสียงอะไรน้องทั้งสองหันไปทางพี่สาวคนโต กาสลองยิ้มให้น้องๆก่อนจะพยักหน้าและส่งสายตาว่ารอให้เรียบร้อยแล้วจะอธิบาย หญิงสาวเงยหน้ายิ้มให้กับต้นไม้ก่อนจะพูดออกมา ขอบคุณท่านสำหรับคำเตือน ข้าหวังว่าเจ้าจะปลอดภัยไม่เหมือนแม่เจ้าที่ไม่เชื่อคำเตือนข้า น้องสองคนที่ได้ฟังมาถึงตรงนี้ถึงกับนิ่งอึ้งไปเลย จากนั้นใบไม้สั่นไหวรุนแรงก่อนจะร่วงหล่นและหายไปเป็นการแสดงว่าเจตจำนงของป่าได้ไปแล้ว จำปีรีบไปเกาะแขนพี่สาวส่วนนนทรีเดินเข้ามาใกล้ทั้งสองคนต่างจ้องเขม้นที่พี่สาวต้องการคำตอบ กาสลองยกมือสองข้างขึ้นอย่างยอมแพ้สายตาแรงกล้าของน้องๆได้ที่พี่จะเล่าให้ฟังทั้งหมดจากนั้นหญิงสาวเล่าเรื่องทั้งหมดให้น้องฟังยกเว้นเรื่องที่เธอมาจากต่างโลกและเป็นคนในทำนายของป่าแห่งนี้ ไม่น่าเชื่อว่ามีเรื่องเหลือเชื่อแบบนี้อีกนะครับนนทรีอดพึมพำขึ้นมาไม่ได้ ใช่เจตจำนงของป่าแห่งนี้ยังอยู่แม้จะผ่านเวลามานานแค่ไหนก็ตามกาสลองบอกน้องๆก่อนจะลูบหัวน้องทั้งสอง พี่ปีบแล้วเราจะทำอย่างไงต่อไปคะจำปีเอียงคอถามพี่สาวด้วยความสงสัย กาสลองนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะบอกน้องๆพี่คิดว่าจะบอกพี่อินทูออนและจะคุยกับพี่ราชพฤกษ์เรื่องนี้ส่วนนซีลองคุยเรื่องนี้กับลุงเหมันดูคร่าวๆสำหรับเราสามพี่น้อง ตอนนี้ยังไม่มีกำลังพอจะปกป้องป่าแห่งนี้ได้ดี เราจำเป็นต้องอาศัยสองตระกูลใหญ่ช่วยปกป้องป่าผืนนี้ไปก่อนแม้จะมีข้อแลกเปลี่ยนก็ตาม แต่พี่หวังว่าอนาคตเราเองจะฟื้นฟูตระกูลและกลับมาปกป้องป่าแห่งนี้ได้ด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งทั้งสองคิดว่าอย่างไรหญิงสาวยอมรับอย่างตรงไปตรงมาพวกเขาสามพี่น้อง มีทรัพย์สมบัติที่มีค่ามากอย่างป่าลึกลับแห่งพืชพรรณธัญญาหารถ้าใช้แต่กำลังของพวกเขาคงปกป้องป่าไม่ได้แน่ในตอนนี้ นนทรีกำหมัดแน่นก่อนจะตั้งเป้าหมายในอนาคตว่าเขาจะต้องฟื้นฟูตระกูลและปกป้องที่นี้รวมทั้งพี่น้องด้วยตนเองให้ได้หลังจากนั้นเด็กหนุ่มคลายมือออกและพยักหน้าอย่างยอมรับ เห็นด้วยครับพี่ปีบ เมื่อไม่มีทางเลือกก็มีแต่ทางนี้ที่ต้องไปเท่านั้น จากนั้นกาสลองก็ยื่นมือที่คว่ำออกมาพวกเรามาประสานมือร่วมพลังกันหญิงสาวยิ้มบางๆพูดให้กำลังใจน้องทั้งสองนนทรีและจำปีก็ยื่นมาประกบมือพี่สาวก่อนที่พี่สาวจะพูดออกมา พวกเราสามพี่น้องสตอรี่สู้ๆหลังพูดจบก็ชูมือขึ้นมาและยิ้ม น้องสองคนมีกำลังใจมากขึ้นและสามพี่น้องก็จูงมือกลับเข้าไปในบ้านด้วยกัน หลายวันผ่านไป เมืองทุลีดินโรงแรมพิภพตั้งอยู่ใจกลางเมืองทุลีดินเลยก็ว่าได้เป็นโรงแรมของตระกูลเจ้าเมืองทุลีดินคนเดิมนับว่าเป็นโรงแรมที่หรูหราที่สุดและในขณะนี้ ราชพฤกษ์อรุณการพร้อมด้วยเรนกำลังออกจากโรงแรมเพื่อไปบ้านสามพี่น้องอีกครั้งก่อนจะกลับเมืองอรุณานคร นายท่านรถบินพร้อมแล้วครับเรนก้มหัวขณะรายงาน ไปกันเถอะราชพฤกษ์พยักหน้าก่อนจะเดินไปยังรถบิน จากนั้นรถบินสุดหรูหราก็ลอยขึ้นฟ้าและทะยานไปทางฝั่งตะวันตกณบ้านสามพี่น้อง ตอนนี้สามพี่น้องและหนึ่งเด็กตัวป้อมช่วยกันตากลูกพลับฝาดหลังจากที่ได้เครื่องตู้อบลมอรุณมาช่วยแล้วแต่เนื้อลูกพลับยังไม่ได้ที่กาสลองได้แต่นำลูกพลับเหล่านั้นมาตากแห้งในลานข้างบ้านเพิ่มเติม พี่ปีบคราบบกุมพาเด็กตัวป้อมที่ถือถาดเล็กพร้อมลูกพลับตากแห้งมาด้วย ภายในปากก็เหมือนกำลังเคี้ยวอะไรบางอย่างอยู่ กาสลองที่กำลังจัดลูกพลับตากแห้งในชั้นวางไม้ที่เพิ่งทำขึ้นมาก้มมามองเจ้าเด็กตัวน้อยที่ตอนนี้อยู่ไปอยู่มาเริ่มจะกลมกลืนเป็นส่วนหนึ่งของที่นี้และใกล้จะได้เป็นน้องชายคนสุดท้องอยู่แล้ว ว่าไงครับกุมภาหญิงสาวถามขึ้นมาอย่างเอ็นดู ผมว่าลูกพลับตากแห้งอร่อยแล้วนะครับกุมภาที่ในปากกำลังแอบกินลูกพลับตากแห้งที่ผ่านตู้อบลมอรุณมาแล้วบอกพี่สาว หญิงสาวยิ้มก่อนจะก้มลงกระซิบบางอย่างทำเอาเด็กตัวน้อยตาโตทันทีก่อนจะพยักหน้าและถือถาดเล็กๆนั้นกลับไปตากลูกพลับต่อทำเอานนทรีและจำปีที่เห็นเหตุการณ์อดสงสัยขึ้นมาไม่ได้ พี่ปีบบอกอะไรกุมภาหรอครับทำไมน้องยอมกลับไปตากลูกพลับต่อง่ายๆนนทรีถามด้วยความสงสัย กาสลองเอานิ้วชี้นิ้วเดียวขึ้นมาแตะปากก่อนจะบอกว่า ความลับ ที่จริงแล้วหญิงสาวเพียงบอกว่าถ้าลูกพลับตากแห้งมีเหมือนแป้งสีขาวเกิดขึ้นมา ยิ่งทำให้ลูกพลับตากแห้งหวานอร่อยกว่าที่เด็กชายตัวป้อมได้ชิมทำให้เด็กชายพยักหน้าและยอมกลับไปตากลูกพลับต่อเท่านั้นเอง บรรยากาศในตอนนี้ของพวกเขาสามพี่น้องช่างเหมือนสมัยเด็กๆที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จำปีวางลูกพลับตากแห้งบนชั้นไม้อีกอันก่อนจะพูดขึ้นมา พี่ปีบจำปีรู้สึกเหมือนพวกเราได้กลับไปเป็นเด็กๆอีกครั้งเลยค่ะไม่ต้องคิดอะไรให้วุ่นวาย กาสลองหัวเราะเบาๆก่อนจะตอบน้องสาว ก็จริง แต่ตอนนี้เราต้องโตแล้วนะจำปีโลกภายนอกมันไม่ได้อ่อนโยนกับเรามากนัก นนทรีที่ยืนตากลูกพลับแห้งไม่ไกลจากตรงนั้นเอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผมอยากเก่งขึ้นกว่านี้อยากปกป้องพี่ปีบและจำปีไว้ต่อให้ศัตรูไร้กาจแค่ไหนก็ตาม กาสลองเหลือบตามองน้องชายเลือกที่จะยิ้มและพยักหน้าแทน พี่เชื่อว่าในสักวันนนทรีจะทำได้ ถ้าคุณหลงไหลในเสียงหวานๆของ AI เปรมวดีและต้องการติดตามเรื่องราวของพวกเขาอย่างต่อเนื่องอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ติดตามและกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ๊กตาหมีน่ารักแต่งนิยายคุณภาพและให้เราสามารถสร้างสรรค์นิยายเสียงสนุกๆแบบนี้มาเสิร์ฟคุณเป็นคนแรกในตอนหน้าแล้วพบกันใหม่ในบทต่อไปสวัสดีค่ะ